ภาพล่าสุดแอฟ ทักษอรแฟนคลับสุดห่วงทำไมเป็นแบบนั้น ยังคงครองตำแหน่งคุณแม่สายสตรองและสวยตลอดกาลจริงๆค่ะสำหรับแอฟ ทักษอรคุณแม่ของน้องปีใหม่ที่เรามักจะได้เห็นผลงานของเธอผ่านทางจอแก้วอย่างต่อเนื่องและสามารถติดตามความเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียล ล่าสุดแม่แอฟได้ควงน้องปีใหม่ออกงานซึ่งมีช็อตน่ารักน่ารักที่แม่ลูกนั้นถ่ายภาพกรุ๊ปช็อตร่วมกับแฟนคลับสาวๆท่ามกลางเสียงชื่นชมความสวยและความเป็นกันเองของเธอ แฟนคลับเนี่ยกลับหลุดโฟกัสไปที่ได้เห็นแม่แอฟนั้นซึ่งมีการปิดตาข้างขวา งานนี้ทำให้หลายคนนั้นแสดงความห่วงใยและถามไถ่ถึงอาการของแม่แอฟกันอย่างมาก ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของคุณแม่ ยังไงก็ขอให้คุณแม่นั้นหายไวๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ